วริศราโมเดิร์นโฮมความแตกต่างที่มีระดับ วริศราโมเดิร์นโฮมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมีบ้านสไตล์โมเดิร์นสวยๆอีกหลังหนึ่งนะครับที่ผมภูมิใจจะนำเสนอในวันนี้นะครับบ้านหลังนี้มีขนาดพื้นที่นะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางเมตร หลังนี้ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก มีขนาดห้องนอนสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกแล้วก็มีห้องพระด้วยนะครับ บ้านหลังนี้ผมออกแบบตกแต่ง เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับมีไฟกริ่ง ตกแต่งทั้งภายนอกและภายใน ภายนอกเวลาเปิดไฟกริ่งนะครับตอนค่ำคืน มองดูก็จะมีสีสันที่สวยงามนะครับส่วนภายใน ภายในผม ตกแต่งครับตกแต่งด้วยช่างที่มีฝีมือนะครับรับรองว่าภายในท่านเห็นแล้วจะต้องสะดุดตานะครับต้องชมว่าเยี่ยมอย่างแน่นอนนะครับเพราะผมได้ออกแบบตกแต่ง พวกโทนสีความละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นผนัง ฝ้าเพดาน หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งภายในห้องนอนห้องน้ำ ยิ่งห้องน้ำนี้ผมออกแบบตกแต่งได้ เรียกได้ว่าตรงตัวนะครับ เราคงมองไม่เห็นภาพนะครับเพราะฉะนั้นเราตามมาดู คลิปวิดีโอที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เลยครับ ตามผมมาเลยนะครับ ครับนี่คือบ้านของวริศราโมเดิร์นโฮม ซึ่งเป็นบ้านขนาดไซส์กลาง บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตารางเมตร และนี่คือสภาพด้านหน้านะครับก็จะ ตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองไข่ไก่สลับกับ สีเทาอ่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นสีที่รับ โชคลาภนะครับ สังเกตนะครับก็จะมีไฟ กริ่งนะครับโดยรอบตัวอาคารทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้าง ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีระเบียงทางออกทางด้านหลังนะครับ ไว้สำหรับ นั่งเล่นตอนเย็นๆ และนี่คือสภาพโดยรวมนะครับทางด้านข้างนะครับ สังเกตก็จะมี ไฟกริ่งนะครับโดยรอบตัวอาคารประมาณสิบกว่าหลอดผมรับรองว่านะครับตอนกลางคืนนี่จะให้แสงสีที่สวยงามงดงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับตอนค่ำคืน นี่คือ ภาพทางด้านหน้านะครับพอเดินเข้าไปนะครับก็จะเจอที่นั่งเล่นนะครับระเบียงทางด้านหน้า นี่คือทางเข้าก็จะเป็นบานกระจกขนาดใหญ่ ครับ พอเดินเข้าไปนะครับห้องแรกนะครับห้องแรกเลยก็จะเจอกับห้องรับแขก ซึ่งเป็นห้องขนาดใหญ่ ฝ้าเพดานก็จะเป็นฝ้าหลุมนะครับสามารถที่จะ ปรับแต่งโทนสีหรือว่าปรับความเข้มความสว่างตามต้องการของผู้อยู่อาศัยได้ นี่คือสภาพโดยรวมนะครับของห้องรับแขกซึ่งเป็นห้องที่มีขนาดใหญ่พอสมควร พอเดินมาหน่อยก็จะเจอกับห้อง อาหาร นะครับพอเลี้ยวขวามาห้องแรกเลยก็จะเป็นห้องพระนะครับ ห้องพระนี้ก็จะแยกออกมาชัดเจนนะครับ ระหว่าง ห้องพระกับห้องนอนจะไม่อยู่ด้วยกันนี่คือห้องนอนห้องแรกนะครับพอเดินเข้าไป ก็จะเจอกับห้องนอนขนาดสี่คูณสี่เมตร ซึ่งจะ ออกแบบตกแต่งนะครับด้วยโทนสี อ่อนๆนะครับ ไม่เน้นสีที่ฉูดฉาดมากเกินไปนะครับ และพอเดินออกมาข้างนอก มาอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนที่อยู่ติดกันนะครับ สังเกตบนหัวนอนนะครับจะไม่มีช่องลมหรือว่าช่องอากาศเลยเพื่อให้เข้ากับ ฮวงจุ้ยนะครับฝ้านะครับฝ้าเพดานน่ะ ก็จะเป็นไฟดาวรายนะครับจะไม่นิยมใส่ ฝ้าหลุมนะครับเพื่อให้เข้ากับ ศาสตร์หรือว่าหลักของฮวงจุ้ยนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่ผมออกแบบห้องนอน จะไม่มีฝ้าหลุมเลยนะครับเพราะจะเป็นการ รับโชครับลาภหรือว่าแบกรับภาระนะครับที่หนักนะครับก็เลยจะไม่นิยมใส่ฝ้าหลุมในห้องนอน ส่วนใหญ่นะครับก็จะประดับตกแต่งด้วย ไฟดาวรายนะครับนี่คือห้องนอนห้องที่สามนะครับ ห้องนอนห้องที่สามก็จะเป็นห้องขนาด สี่คูณสี่เมตรเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งสีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆและมี ห้องน้ำนะครับเรามาดูห้องน้ำกันเลยนะครับห้องน้ำก็จะแยกออก เป็นสัดส่วนระหว่างห้องอาบน้ำห้องส้วมนะครับก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำก็มีขนาด กว้างพอสมควรนะครับขนาดกว้างถึงสองคูณสามเมตรนะครับ พอเดินออกมาก็จะเจอกับห้องครัวซึ่งจะเป็นห้องครัวที่ เน้นสีที่เรียบๆง่ายๆนะครับ นี่คือห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับ เพราะถ้าเกิดเรามีสมาชิกนะครับหลายๆคนก็ห้องน้ำเนี่ยก็จำเป็นนะครับจำเป็นมากต้องมีหลายๆห้องเพราะถ้ามีห้องเดียวนี่เวลา ช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับก็จะ ไม่ทันกันนะครับพูดง่ายๆก็จะแย่งกันใช้นะครับ นี่ครับ คือห้องน้ำก็จะแยกกันเป็นสัดส่วนระหว่างห้องเปียกกับห้องแห้งนะครับ มีกระจกกั้นกั้นกลางตรงกลางนะครับ พอเดินออกมาก็เจอกับ ห้องครัว และทางด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีประตูทางออก เดินไปสู่ด้านหลังนะครับ เพื่อที่จะมาทำภารกิจที่หลังบ้านไม่ว่าจะเป็นตากเสื้อผ้าซักล้างอะไรต่างๆนะครับ ครับนี่คือสภาพโดยรวมนะครับสังเกตไฟกิ่งนะครับก็จะมี สิบกว่าหลอดนะครับตอนกลางคืนนี่ผมขอรับรองว่า สวยงามอย่างแน่นอนนะครับ และนี่คือบ้านของวริศรานะครับโมเดิร์นโฮม ซึ่งผมภูมิใจที่จะนำเสนอมากๆนะครับ ก็ขอฝากไว้อีกหลังหนึ่งนะครับไว้ในอ้อมกอดของทุกท่านนะครับ ครับเป็นไงบ้างครับหลังจากที่ท่านได้ชมคลิปวิดีโอจบลงไปแล้วนะครับ ผมเชื่อว่านะครับคงจะถูกใจท่านอย่างแน่นอนนะครับ แต่บ้านหลังนี้นะครับ จะมีราคาสูงกว่าบ้านหลังอื่นนะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็มีปัจจัยหลายปัจจัยนะครับ ผม ต้องการให้บ้านของวริศราโมเดิร์นโฮมในแต่ละหลังนะครับ มีชื่อเสียงในระยะยาว ดังนั้นนะครับผมจึงเลือกใช้วัสดุ ที่มีคุณค่ามีราคามีมาตรฐานมอก.และใช้ทีมงานช่างที่มีคุณภาพมีประสบการณ์ นานหลายสิบปีเพื่อมาก่อสร้างบ้านหลังนี้ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ผมใช้ ศาสตร์และศิลป์ในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ เข้ามาออกแบบตกแต่ง ห้องต่างๆ เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ไม่ว่าจะเป็นห้องนอน เช่น ในเรื่องของหัวเตียง ผมจะออกแบบ ไม่ให้มี ช่องแสงหรือว่าช่องลมไหลผ่านเข้ามาในส่วนของหัวเตียงนะครับ จะมีเฉพาะด้านข้าง ส่วนหัวเตียงจะปิดทึบนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีต่างๆนะครับ ไหลเข้ามาในช่องตรงนี้นะครับ ตรงหัวเตียงตรงนี้ เพราะฉะนั้น บ้านที่ผมออกแบบในแต่ละหลังในแต่ละหลังนะครับ จะไม่มี ช่องลมในส่วนนี้นะครับ และเรื่องของฝ้าเพดานในห้องนอน ผมก็จะไม่ทำเป็นฝ้าหลุม จะทำเป็นเฉพาะ ไฟดาวรายเท่านั้น ส่วนฝ้าหลุมจะเอาไปไว้ในห้องรับแขกนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเราทำฝ้าหลุม ในห้องนอนนะครับ ผู้ที่อยู่หรือว่าผู้ที่หลับนอนในตอนค่ำคืน ก็จะได้แบกรับแต่ปัญหาที่หนักๆนะครับ เพราะว่าฝ้าหลุมจะมีคาน ซึ่งมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนัก ผู้ที่หลับนอนก็จะได้พบเจอแต่ปัญหาที่หนักๆนะครับ ดังนั้น ผมจึง ไม่ออกแบบ ให้ห้องนอน มีฝ้าหลุมอยู่ในห้องนอนนะครับผม และ หลายๆอย่างนะครับที่ผมออกแบบตกแต่งจะให้ตรงกับหลักหรือศาสตร์ของฮวงจุ้ยทุกอย่างนะครับ ผมเชื่อว่าผู้ที่อยู่อาศัย ในบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ เงินทองก็จะไหลมาเทมาท่านจะ มั่งคั่งร่ำรวยพบเห็นแต่สิ่งที่ดีนะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอนำเสนอบ้านหลังนี้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้านะครับถ้าผมมีบ้านหลังดีๆสวยๆก็จะนำมาเสนอท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะมีบ้านดีๆ มานำเสนอท่านนะครับ เป็นประจำนะครับ สุดท้ายท้ายสุดจริงๆนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ คิดหวังสิ่งใด ขอให้ท่านได้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ